ไข่เมนูง่ายๆที่ต้องมอบมงให้ทุกเวทีมิสยูนิเวิร์สตลอดครอบจักรวาลเลย ย้อนหลังความเชื่อไป 50-70 ปี เชื่อว่าทานไข่แล้วจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลไขมันสูง ลบความเชื่อนี้ทิ้งไปได้เลย เพราะไข่ทำให้มวลร่างกายดี กระดูกดีสมองดีเลือดดี ตาดี เพราะไข่มีโปรตีน มีแร่ธาตุ มีวิตามิน มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วน การทานไข่ให้ถูกต้องและเหมาะสม คุณสามารถทิ้งวิตามินรวมไปได้เลย ปัจจุบันทางการแพทย์แนะนำให้ช่วงอายุ 6 เดือนทานไข่ต้มสุกวันละ 1-2 ฟองผสมข้าวบด อายุ 8-12 เดือนทานไข่ 1-2 ฟองหรือครึ่งฟอง เด็กตั้งแต่ 1 ขวบวัยรุ่นวัยทำงานจนถึงผู้สูงอายุ โดยไม่มีโรคประจำตัวควรทานวันละ 1 ฟอง หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรควรทานวันละ 1 ฟอง ซึ่งการทานไข่ให้เหมาะสมก็เช่นการต้มการนึ่งหรือลวกให้สุก ทางการแพทย์ไม่แนะนำว่าให้ทานไข่ดิบเพราะอาจจะพบเชื้อจุลินทรีย์ไปทำให้ท้องเสียได้ ส่วนใครที่ชอบทานไข่เจียว ไข่ดาว ยำไข่ดาว ขอแนะนำให้เลือกน้ำมันที่ทำจากหมู หรือน้ำมันพืชที่ไม่ผ่านกระบวนการ เพราะท่านอย่าลืมว่าน้ำมันพืชที่ขายตามท้องตลาดที่ผ่านกระบวนการมาแล้วนั้นทำให้ท่านเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน อย่าลืมใส่ใจถึงส่วนผสมต่างๆที่นำมาปรุงอาหารด้วยกันนะคะทุกคน อย่างเช่นน้ำตาลที่ท่านเอามายำในยำไข่ดาว อย่าลืมว่าน้ำตาลเนี่ยทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลินนะคะ การดื้อต่ออินซูลินเนี่ยมันทำให้ร่างกายเรานะคะ เป็นโรคไขมันเบาหวานความดันเยอะมาก การเลือกไข่และเลือกเครื่องปรุงที่เป็นออร์แกนิกก็มีส่วนสำคัญที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ส่วนตัวก็จะไปเดินตลาดตอนเช้าเพื่อไปหาซื้อไข่ไก่บ้านที่ยายๆป้าๆเลี้ยงไว้แล้วก็นำมาขาย เพราะจะได้มั่นใจว่าแม่ไก่ไม่ได้โดนฉีดสารฉีดยาไก่มีความสุขแน่นอนค่ะ